ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาสำหรับวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับว่าจะเป็นการแจกฟรีต่างๆนะครับรวมไปถึงนักเตะแพ็คใหม่นะครับก็มีใครกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้เป็นการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์เก้าโมงเช้าหรือวันพรุ่งนี้นะครับก็มาเริ่มกันที่อีเวนต์การแจกฟรีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือเล่นกับ user นะครับมีการเปลี่ยนแปลงสองอีเวนต์ด้วยกันนะครับก็คืออีเวนต์ของ Team Play Play Fun นะครับแล้วก็ อีเวนต์ของ English Club อันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือเล่นกับ user นะครับและต่อมาคืออีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับนั่นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่หนึ่งอีเวนต์เท่านั้นนะครับสำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับก็คือเป็นอีเวนต์ของทัวร์อีเวนต์ English Club อันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการแจกฟรีเช่นกันสำหรับวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ และพวกอีเวนท์ที่เหลือนะครับวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีก็คือวันพฤหัสหน้าเลยนะครับก็พรุ่งนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่สามอีเวนต์เท่านั้นนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ และต่อมาคือเรามาดูทางฝั่งของแพ็คนักเตะใหม่ๆกันบ้างนะครับก็ในฐานข้อมูลนะครับมีการระบุออกมาคือจะถูกเพิ่มเข้ามาหนึ่งแพ็คเท่านั้นนะครับเป็นแพ็คของ แนวรุกทีมชาติอันนี้ทุกคนก็มีการระบุไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าน่าจะเป็นสามคนนี้นะครับที่นำทัพมาในปีกของทีมชาตินะครับก็คือพอสโคทุกคนบาริโกบาติสตูต้านะครับคนหรือว่ากาเบรียลบาติสตูต้านะครับแล้วก็ ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์นะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมแปดคนตามนี้เลยนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นทางฝั่งของแคมเปญต่างประเทศทุกคนหรือว่า Holy Campaign นะครับย้ำนะครับว่าเป็นแคมเปญของต่างประเทศนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับของเรานะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ